ก็วันนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทั้งหมดเลยนะครับที่มาทำข่าวผมในกรณีที่เกิดขึ้นนะครับ ตามข่าวที่ได้ทราบกันไปแล้วนะครับ ก็ ผมก็รอจังเหมือนจะรอจังหวะเนี่ยให้ทางฝ่ายนู้นนะคือข่าวให้มันออกมาหมดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดผมคอยไปแก้ข่าวครั้งหนึ่งต่อครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนก็เลย ดีแล้วครับที่มากันครบๆอย่างนี้ก็จะได้ ชี้แจงกันทีเดียวเลย แล้วก็ในวันนี้นะครับถ้าเกิดใครมีปัญหา หรือมีข้อซักถามหรือข้อสงสัยอะไรเนี่ย ถามผมได้ ทุกคำถามเลย ผมจะตอบให้หมดอย่างเคลียร์ที่สุด เท่าที่มันเกิดขึ้นนะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นอะไรบ้าง แล้วก็ ผมจะพูด ความจริงล้วนๆงานนี้นะครับ
เอาในมุมของพี่เอก่อนครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นมายังไงครับ
ครับ เหตุการณ์วันนั้นน่ะคือตามที่ข่าวที่ออกมานะครับ ว่าผมได้ทำการ อนาจารหรือล่อลวง นักศึกษา ของมหาลัยดังแห่งหนึ่งทางบางแสนเนี่ยซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมขอปฏิเสธหมดเลยนะว่าไม่เป็นความจริงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ คือไม่ได้มีการล่อลวง ไม่ได้มีการใช้กำลังบังคับขู่เข็น ใช้ อำนาจบาตรใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เหมือนไปบังคับจิตใจของน้องๆเขาหรืออะไรเงี้ยว่าให้มาทำการอนาจารหรืออะไรเงี้ยซึ่งไอเนี้ยผมขอปฏิเสธ ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยมันก็ ทำให้ผมรู้สึกว่าเสื่อมเสียพอสมไม่สมไม่ไม่ไม่พอสมควรอะเยอะเลยทีเดียวเพราะผมเองเนี่ยก็อยู่ในวงการเนี่ยมาตั้ง 20 กว่าปีแล้ว ผมคงไม่เอา อาชีพการงานผม หรือชื่อเสียงของผมที่อยู่มาตั้งนานเนี่ยเพื่อมาแลกกับไอ้เรื่อง ผมถือว่าไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องบ้าๆนะครับไม่มันไม่สมควรอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งผมเองเนี่ยก็มีครอบครัวแล้วด้วยนะครับ
พี่เอได้นัดน้องๆไปเจอที่ร้านอาหารและไปต่อที่โรงแรมตามวันเวลาดังกล่าวที่ระบุในข่าวจริงหรือเปล่าครับ
คือพี่เนี่ยไม่ได้เป็นคนนัดน้องๆนะ ก็คือเป็นทางคุณพามรังสี ซึ่งผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ ไม่รู้นะครับว่าเขามีการนัดแนะอะไรกันยังไง ซึ่งผมไปถึงที่หลังเนี่ยผมก็เห็นว่าก็มีน้องๆอยู่กันอยู่แล้วนะครับ แต่เท่าที่ผมได้ฟังจากคุณพามที่ได้คุยกับน้องๆนะครับว่าเขาจะทำการ casting หนังเรื่องใหม่ของเขาอะนะครับเป็นหนังประมาณหนัง erotic ซึ่งตรงนี้คุณพามเนี่ยเท่าที่ผมฟังเนี่ยเขาก็คุยชัดเจนนะว่าในการ cast ตรงนี้เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะครับมีการคุณต้องเปลื้องเสื้อผ้านะ คุณต้องอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ฟังอยู่ซึ่ง ก็ฟังแล้วก็ทางน้องๆก็ได้ก็โอเคนะเขาก็โอเคพี่ไม่เป็นไรเขาก็ถามอีกว่า ทำไมถึง อะไรรับได้หรืออะไรเงี้ยก็ ก็ด้วยความเด็กก็พวกน้องๆมันก็ตอบว่าเหมือนแบบเพื่อนานๆโอกาสอย่างนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะครับในการที่จะเขาก็โอเคยินยอมซึ่งนักศึกษาหรือที่เขาอ้างว่าเป็นนักศึกษาผมเองก็ไม่ทราบนะครับว่าเขาเป็นนักศึกษาจริงหรือเปล่านะครับก็ อายุเนี่ยก็คือบรรลุนิติภาวะกันหมดแล้วคือ23 24กันอยู่แล้วนะครับซึ่งคุณเองเนี่ยน่าจะใช้วิจารณญาณในการฟังตรงนั้นว่าคุณโอเคหรือเปล่าคุณสามารถแบบว่าเฮ้ยพี่มันไม่ใช่นะ ถ้าเกิดคุณไม่โอเคก็ คุณถอนตัวไปเลยแต่ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยผมก็เห็นว่าเขาก็โอเคอยู่นะ หลังจากตรงนั้นเกิดขึ้นมาปุ๊บก็ก่อนที่จะไปที่พักซึ่งตอนนั้นนะพักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในทางนู้นซึ่ง ก็มีทีมงานที่เขาตัดต่อหนัง อยู่แล้วบางส่วนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็ได้ทำการว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปเที่ยวผับที่นู่นสักที่หนึ่งก่อนดีไหมไปทำความรู้จักกันก่อนไปอะไรอย่างนี้ แล้วมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่าง เพราะว่าตอนขาไปจากตรงที่ร้านอาหารเนี่ยคุณพามเนี่ยเขาก็ขับรถมาก็มีน้องคนหนึ่งก็นั่งกับเขาส่วนผมเนี่ยนั่งไปกับคุณพามแต่ผมนั่งด้านหลังคนขับ ก็มีน้องคนนั่งอยู่กับผมนะครับมันก็มีเหตุการณ์ ส่วนน้องที่เหลือเนี่ยที่อีก5-6 คนเนี่ยเขาก็บางคนเขามีรถส่วนตัวมาอะไรเงี้ยก็ตามไปที่ผับนั่นเอง และระยะเวลาเดินทางไปถึงผับเนี่ยก็ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาณตรงนั้น แต่บางทีเนี่ยคือ ผมก็รู้สึกว่าเหมือนจะ
ก็ต้อง เก็บข้อมูลตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าหากว่ามีบางข้อมูลนะครับซึ่งเราอาจจะยังไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลได้ในส่วนนี้เพราะว่าในส่วนว่ามันอาจจะกระทบต่อในรูปคดี
ใช่ใช่ อะไรประมาณนั้น
เพราะว่า ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยพี่ได้ปรึกษากับทนายแล้วจริงๆอะนะพี่อะ เข้าใจปะอยากพูดมากเลยแต่ ในรูปของคดีด้วย
อันนั้นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรถระหว่างเดินทางจะไป
ที่ทำให้แบบว่าให้พี่ได้มีความรู้สึกว่าเอ๊ะตรงเนี้ยมันมีการแบบว่า
เหมือนเขายินยอมประมาณนั้น
อะไรประมาณนั้นอ่ะคือมันทำให้เรารู้ซึ่งตรงเนี้ยพี่บอกให้หมดเลยนะว่าคือไม่ได้มีการบังคับขู่เข็ญอะไรทั้งสิ้น คุณสามารถซึ่งระยะเวลาตรงนั้นน่ะอยู่ที่ร้านอาหารนี่ก็2 ชั่วโมงแล้วคุณต้องไตร่ตรองคิดได้เองนะครับว่ามันควรจะไปหรือไม่ไปนะครับแต่คุณก็ไปอยู่นะคุณก็ยังไปอยู่ก็ไปที่ผับต่ออยู่ที่ผับต่อน้องบางส่วนเขาก็บอกว่าตอนเช้าเขาก็มีธุระ ก็ต้องขอตัวกลับกันก็ไม่เป็นไร ก็จะเหลือน้อง2 คนเนี่ยที่ไปเนี่ยก็อยู่ด้วยตลอดนะตั้งแต่ที่ซึ่งกว่าจะไปถึงโรงแรมเนี่ยก็อีกประมาณเป็นเวลาประมาณสัก6 ชั่วโมงละ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันแหม่งแม่งมันไม่ใช่ เฮ้ย มันน่าจะคิดได้แล้วอะช่วงนั้นอะ และอย่างที่พี่บอกว่ามันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเฮ้ย มันโอเคตรงนั้นโอเคก็ไปถึงที่โรงแรม ก็พาน้องเข้าไปดูในห้องตัดต่อนะครับว่า เนี่ยหนังเรื่องถ้าเกิดน้องเห็นนักแสดงคนนี้หรือเปล่าถ้าเกิดน้องเล่นเป็นนักแสดงคนนี้น้องเล่นได้ไหมอ๋อได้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 อะไรเงี้ยจนกระทั่ง เวลาต่อมาเนี่ย ช่วงที่ออกจากที่ผับเนี่ยคุณพามเนี่ยได้ไปส่งน้องอีกคนหนึ่งซึ่งเหตุการณ์ตรงนั้นผมไม่อยู่แล้วไอ้นั้นเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้นะครับอันนี้จะพูดถึงเหตุการณ์ที่ผมอยู่ด้วยอย่างเดียวนะฮะก็ผมก็ไปที่โรงแรมก็พาน้องสองคนนี้แหละที่อยู่ในรถตั้งแต่ครั้งแรกนะครับตั้งแต่ที่ร้านอาหารก็ไปที่โรงแรมก็คุณพามก็กลับมาทีหลังอีกสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงคุณพามก็กลับมา ก็มานั่งคุยกับน้องอยู่พักนึงว่าโอเคเนี่ยเรื่องนี้เป็นอย่างนี้นี่นี่นี่คุณน้องเล่นได้หรือเปล่าอ้าว คุณพามก็เลยไปพาไปที่อีกห้องหนึ่ง นะครับไปพาไปที่อีกห้องหนึ่งซึ่งเปิดไว้อยู่แล้วก็คือน้องก็เข้าไปก็คือมีผมมีคุณพามแล้วก็มีน้องอีก2คนนะครับก็ทั้งหมด4คนนะฮะทั้งหมด4คนก็คือชาย2หญิง2นะฮะก็น้องคนนี้ที่อยู่กับผมเนี่ยก็คืออยู่กับผมมาตลอดตั้งแต่ที่นู่นละเหมือนเรามีการส่งสารอะไรกันบางอย่างว่าโอเค
อืม
น้องเขาก็โอเคกับผมนะไม่ใช่ว่าอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่คือผู้ชายอะนะโอเคไอ้ตรงนั้นอะก็ พอไปถึงเนี่ยคุณพามก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้เล่นอีกบทบาทหนึ่งพี่เอลองเล่นเป็นเหมือนประมาณ คนที่แบบไม่ได้สติแล้วน้องคนนี้เล่นเป็นผีแต่ตรงเนี้ยผมจะบอกให้ก่อนว่า อย่างที่คุยกันตั้งแต่ที่ร้านอาหารแล้วว่าถ้าเกิดมาปุ๊บเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างคือน้องเขาก็ได้ ทั้งหมดเลยไม่เหลืออะไรเลยนะไม่เหลืออะไรเลยนะ
หมายความว่าตกลงว่าจะถอดทั้งหมด
ซึ่ง คือไอ้ตรงนั้นอ่ะมันก็เป็นความยินยอมของเขาแล้วไม่ได้มีการบังคับไม่ได้มีการอะไรทั้งสิ้นนะก็โอเค ระยะเวลาจากตรงนั้นเนี่ยน่าจะประมาณสัก3นาทีถึง5นาทีเองนะผมได้ยินเสียงเคาะประตู ปัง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  ผมก็ในความรู้สึกของผู้ชายอะนะบอกว่า ชิบหายแล้ว อะไรเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้คือผม ว่าไอ้งาน ไอ้เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องที่แบบว่าเคาะเนี่ยเคาะดังมากแล้วมีเสียงโวยวายนะไอ้สัญชาตญาณของผมเนี่ย คือมีแต่คนถามว่าอ้าวถ้าเกิดพี่เอบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ย พี่เอหนีทำไม ชั่วโมงนั้นนะครับเขาอยู่หลังประตูซึ่งผมไม่เห็นนะแต่ในข่าวมีบอกว่ามีการพังประตูเข้ามาซึ่งไม่ได้พังประตูเข้ามานะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขามีอาวุธเขามีอะไรหรือเปล่านะฮะอีกอย่างหนึ่งเราก็เป็นคนที่คนรู้จักเยอะอย่างน้อยเนี่ยคือผมถอยไปตั้งหลักก่อนดีกว่าไหม ผมก็เลยออกจากตรงนั้นไปทางด้านหลัง
พี่เดี๋ยวขอย้อนกลับไปที่เหตุการณ์ก่อนที่จะมีเสียงเคาะประตูก่อนครับตอนนั้นกำลังทำอะไรกันอยู่ครับทั้งสองคน
ครับ ตอนนั้นคือน้องเขาเนี่ยก็คือ น้องเขาเป็นฝ่ายถ้าเกิดจะบอกว่าลวนลามเนี่ยผมว่า ลวนลามผมดีกว่าไหมนะครับผมเองจะไม่ ผมเป็นสุภาพบุรุษพอนะผมจะไม่ทำอะไรที่แบบว่า ใครที่เคยเล่นละครกับผมในบท love scene อะไรก็แล้วแต่นะไปสืบได้เลยนะผมไม่เคยเอาเปรียบผมไม่เคยอะไรตรงนี้เลยผมจะไม่มีอะไรตรงนี้ อ่ะโอเคปะ
คือข่าวมันออกมาว่ากำลังจะมีเซ็กหมู่กันแล้ว
ไม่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 
น้องมีการส่งไลน์ไปให้เพื่อนมาช่วยอะไรประมาณเนี้ย
ไม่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 
ตอนที่อยู่ในน้องมีการใช้ไลน์คุยโทรศัพท์กับใครไหมครับ
แล้ว ใช่ ถ้าเกิดน้องมีการใช้ไลน์เนี่ยผมต้องเห็นนะ
อืม
เพราะว่าห้องมันก็คือมันไม่ได้เปิดไฟหมดก็จริงอะแต่ว่ามันต้องมีภาพที่หน้าจอถือคือโทรศัพท์ผมไม่ได้เห็นน้องเขาถือเลยนะ ไม่ได้เห็นน้องเขาถือเลยอันนี้คือที่ผมเห็นนะไม่ได้มีการส่งไลน์หรือไม่ได้มีการเพราะว่า ทางที่เห็นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการใช้โทรศัพท์มันก็ต้องมีแสงขึ้นมาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ทราบได้ว่าเพราะว่าเราเองก็ต้อง protect ตัวเองเหมือนกันบอกเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ถูกนะน้องอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็กลัวไม่ใช่เราไม่กลัวนะเราก็กลัวเหมือนกัน ก็โอเคพอมีเสียงปังปังปังผมก็ต้องเอาตัวรอดก่อนแล้วอันนี้คือผมก็ออกก่อนเลย เก็บของได้ปุ๊บรถผมจอดอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วคือตรงเนี้ยบอกให้ก่อนนะครับว่าโรงแรมเนี่ยเป็นโรงแรมชั้นเดียว ซึ่งมันมีพอประตูข้างหน้าเคาะดังปุ๊บมันเป็นประตูสไลด์นะครับประตูสไลด์ก็ออกปุ๊บผมก็ขึ้นรถผมก็ไปเลย คือไปตั้งหลักก่อนนะฮะผมก็ไปเลยผมไม่ไหวแล้ว
ในข่าวว่ามีการ
เพราะ เดี๋ยวนะในข่าวบอกว่ามีการไล่ล่า
อะไร
ไม่มีอันนี้นี่ผมเจอนี่คือผมไม่ได้โดนไล่ล่านะผมออกไปจากที่เกิดเหตุตรงนั้นเลยไม่ได้อยู่กับคุณพามแล้วผมแยกกับคุณพามแล้วผมก็ <coughs> ไปจอดรถไปจอดรถรออยู่ที่เซเว่นนะครับเพื่อเดี๋ยวคุณพามคงโทรมาแน่นอนว่าเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างเฮ้ยต้องมาช่วยเหลือหรือต้องมีการเคลียร์อะไรกันหรือเปล่า หลังจากนั้นอีกประมาณสัก15 นาทีถึง20 นาทีคุณพามก็โทรมาผมก็ถามว่าเอาแล้วตกลงเป็นไงบ้างอ๋อเขากลับกันไปแล้วก็เหมือนว่า เผอิญว่าผู้ชายที่มาเคาะเนี่ยเป็นแฟนของคนที่อยู่กับคุณพามแต่ไอ้น้องที่อยู่กับผมอะคือไม่มีอะไรนะครับก็โอเคเขาแยกย้ายกลับกันอีท่าไหนไม่รู้เพราะตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วคุณพามก็เลยปรึกษาผมว่าพี่เอผมมีความรู้สึกว่าผมอะไม่ปลอดภัย นะฮะมีความรู้สึกว่าผมไม่ปลอดภัย ผมย้ายโรงแรมดีกว่าพี่ก็ให้คำแนะนำว่าก็ถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยจริงเนี่ยผมว่าก็ย้ายโรงแรมดีนะก็โอเคนะก็ว่าโอเค ระหว่างที่กำลังจะย้ายของก็ใช้เวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะไหนจะมีพวกเครื่องคอมพิวเตอร์พวกเครื่องอะไรในการที่ใช้ในการตัดต่อนะฮะก็ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งคุณพามก็บอกเนี่ยพี่ผมกำลังจะออกแล้วนะแต่ก่อนตรงนั้นเนี่ยพามมันบอกผมว่ามีรปภ.ของโรงแรมเนี่ยครับมาบอกกับทางพามว่า พี่ ผมว่าพี่ออกทางประตูหลังคือเหมือนเป็นประตูที่เขาไม่ค่อยได้ใช้กัน นะฮะออกทางนู้นดีกว่าเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิด พวกที่มีเรื่องกันอยู่มาดักรอข้างหน้าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาคุณพามก็บอกโอเคผมก็เลยวางหัวกับคุณพามว่าโอเคนั้นคุณขับรถก่อนแล้วกันนะอะไรเงี้ยอีกประมาณสัก10 นาทีต่อมา ช่วงนั้นเนี่ยคือผมขับรถกลับจะกลับกรุงเทพแล้วผมใกล้จะถึงชลบุรีแล้ว เพราะว่าถือว่าน่าจะโอเคแล้วเหตุการณ์น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าต่างคนต่างแยกย้ายกันแล้วอะไรเงี้ยพามโทรมาพี่เอผมโดนไล่ล่าผมโดนรถตาม ไม่รู้มีอะไรหรือเปล่าพี่โอ้มันเบียดผมจะให้ตกถนนอะไรเงี้ยผมบอกพามให้มีสตินะ ขับเข้าไปสน.เลยหาสน.ที่ใกล้ที่สุดตรงไหนก็ได้ขับเข้าสน.ไปก่อนเลย เพราะว่าจริงๆอ่ะคือมันไม่รู้จริงๆนะเพราะว่าด้วยความอาฆาตแค้นหรือด้วยความ การที่ฝ่ายหญิงไปบอกฝ่ายชายว่ายังไงเราไม่รู้นะตรงนั้นนะเพื่อเอาตัวเองรอดหรืออะไรก็ไม่รู้อาจจะต้อง มีปัญหากันตรงนี้หรืออาจจะมีอาวุธปืนขึ้นมาซึ่งทาง ทางเราที่เราเคยประสบมาเนี่ยทางชลบุรีทางบางแสนนี่ค่อนข้างจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องจะเป็นคือนะโดยข่าวที่เคยเราได้ยินมาก็เราก็ต้องกลัวไว้ก่อนผมก็บอกพามตั้งสติหน่อย หาสถานีตำรวจให้ได้ระหว่างนั้นเนี่ยรถผมมี GPS ผมก็กด GPS แล้วก็ให้นำทางไปยังสถานีตำรวจ ภูธรชลบุรีนะครับพามเขาไม่มีไงเขาก็เลี้ยวรถเลี้ยวถูกเลี้ยว สักพักหนึ่ง อีกสัก5นาทีถึง10นาทีต่อมาคุณพามโทรมาพี่เอผมโดนแล้ว ไอเราก็ใจแป้วเลยมึงโดนอะไรวะมึงโดนยิงหรือเปล่าหรือโดนอะไรอะเปล่าคือมันเลี้ยวผิดมันเสือกเลี้ยวเข้าตลาดสด มันเลี้ยวเข้าตลาดสดพอเข้าตลาดสดนี่คือจบเลยนะเพราะว่ามันเหมือนมันเป็นทางตันอะไอ้พวกที่ไล่ล่าพามาเนี่ยคนที่โดนไล่ล่านี่คือคุณพามนะของผมเนี่ยไม่ได้มีอะไร ก็โดนปิดหัวท้ายก็คือจบแล้วพี่เอผมโดนแล้วโอ้ผมตายแน่ผมตายแน่พี่เอช่วยผมด้วยพี่เอช่วยผมด้วยซึ่ง ไอ้ผมเองเนี่ยนะ ผมสามารถเลยนะเพราะตรงนั้นผมออกจากที่เกิดเหตุหมดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะไม่มีข่าวอะไรพวกนี้ต่อมาเลยผมสามารถปิดมือถือ ผมกลับกรุงเทพ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยพามโทษทีว่ะพี่แบตหมดว่ะ แต่พอตรงนั้นเนี่ยมันทำไม่ได้ไงเพราะว่าด้วยความที่ พามเขาอยู่คนเดียว ผมไม่เห็นเหตุการณ์แต่ว่าถ้าทาง น้ำเสียงที่ออกมาเนี่ยน่าจะมีชายหลายคนอยู่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะโดนอะไรบ้าง ด้วยความที่ผมกด GPS ว่าผมจะไปที่โรงพักแล้วผมก็ไปถึงโรงพักเลย ผมตอนแรกไปถึงโรงพักเนี่ยก็ประมาณสักตี 2เห็นโรงพักเนี่ยเหมือนโรงพักร้างมากไม่มีใครเลยแต่เผอิญว่าผมเห็นมีใครเดินอยู่ข้างในโรงพักผมก็เข้าไปบอกก็เจอตำรวจพี่ก็บอกผมก็เลยบอกว่าพี่ น้องผมมีเรื่องอยู่ตลาดใหม่ชลบุรี เดี๋ยวยังไงพี่รบกวนตามผมด่วนเลยนะแต่ผมว่าออกไปก่อนแล้ว ผมก็ไปถึงที่เกิดเหตุก็เห็นเลยว่ารถคุณพามจอดอยู่มีรถของคู่กรณี ก็เบียดไม่ให้ไปไหนแล้วก็ยึดกุญแจของคุณพามเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่มีเหตุการณ์ที่แบบว่าทำร้ายหรืออะไรขึ้นมาแต่ว่าก็โอเคเหมือนเตรียมพร้อมแล้วล่ะเหมือนเตรียมพร้อมแล้วผมไปถึงปุ๊บเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอะไรเงี้ยเอางี้ดีกว่าผมก็เลยเข้าไปคุยกับน้องๆมันว่าน้องเอางี้ดีกว่า เคลียร์อะไรกันได้ไหมเฮ้ยผมไม่เคลียร์ผมไม่จบงานนี้ผมไม่จบโอเคไม่จบก็เรื่องมึงแล้วกันไม่จบโอเคก็โอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปคุยกันที่สถานีตำรวจไหม นะครับเดี๋ยวไปคุยกันที่สถานีตำรวจดีกว่าตรงนี้เป็นตลาดสดคนก็เยอะ ถามว่าอายคนไหมอายคนเขาก็จะถ่าย Socialcam แหละอ้าวโอ้ยแสดงใหญ่มากเลยเออโว้ยว้ายคือไอ้ตรงเนี้ยผมเข้าใจผู้หญิงนะ ว่า ทำให้ผมคิดได้2อย่างทำให้ผมคิดได้ว่า จากตอนแรกเนี่ยถ้าแฟนเขาไม่มาเคาะเนี่ยมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ด้วยความต้อง protect ตัวเอง โยนขี้ให้ทางฝั่งพี่เลยหนูโดนล่อลวงมามันล่อลวงผมมา ก็เนี่ยก็เป็นอย่างที่ข่าวที่ออกมาอะไรประมาณนั้น ทีนี้เราก็ไปถึงสถานีตำรวจก็ ผมกำลังจะขึ้นรถเพื่อจะขับรถไปสถานีตำรวจเฮ้ยพี่จะหนีเหรอ ผมบอกเฮ้ยพี่ไม่ได้หนีเอางี้ดีกว่าเพื่อความสบายใจของน้องอะนะเดี๋ยวพี่จะให้ตำรวจเนี่ยขับรถพี่ไปแล้วพี่นั่งไปกับตำรวจโอเคป่ะ ก็โอเคไปถึงก็ไปถึงสถานีตำรวจชลบุรีแต่เหตุการณ์ที่เกิดเนี่ยมันเกิดที่บางแสน เราต้องไปที่เกิดเหตุก็ต้องไปที่สน.แสนสุข เราก็ต้องนั่งรถรถพี่ก็จอดอยู่ที่สน.ชลบุรีก็รถตำรวจเขาก็พาพี่เนี่ยไปส่งที่ แสนสุขเพื่อไปเจอร้อยเวรไปพอไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็กันพี่กับคุณพามเนี่ยไปอยู่ในอีกห้องหนึ่ง ส่วนคู่กรณีมาปุ๊บอาจจะให้ปากคำจะให้อะไรก็ชงเช้งชงเช้งก็ให้ปากคำกันไปลงบันทึกประจำวันอะไรก็ว่ากันไป นั่งอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ประตูเปิดนักข่าวมาจากไหนไม่รู้ 3-4 คนก็ถ่ายรูปก็เป็นเห็นดั่งอย่างที่ภาพที่เห็นที่พี่บอกว่าเฮ้ยน้องเดี๋ยวค่อยคุยกับทนายก่อนนะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ อย่างภาพที่เห็นอะไรประมาณนั้นก็จนใช้เวลาในการ ลงบันทึกประจำวันในการสอบสวนของผู้หญิงก็น่าจะประมาณสักชั่วโมงครึ่งมั้งสักชั่วโมงครึ่งนึง ก็ ผู้หญิงก็กลับคือทางฝ่ายนู้นเขากลับแล้วเขาลงอะไรก็ไม่รู้ของเขา ทางพี่ตำรวจเขาก็เข้ามาหาพี่ก็ยื่นกุญแจรถให้พี่ ก็พี่กลับได้แล้วครับผมก็ฮะ ตกลงแล้วยังไงอ่ะ คือ แล้วไม่จะไม่คุยอะไรกับพี่บ้างเลยเหรอไม่คุยว่าอะไรเกิดขึ้นหรืออะไรประมาณนั้นคือพี่ตำรวจเขาก็บอกว่าคือตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าจะตั้งข้อกล่าวหาว่ายังไงคือมันยังไม่มีมูลยังไม่มีอะไรเลยซึ่งมันต้องทำการ สอบปากคำอีกหลายปากเพราะเหตุการณ์มันเยอะมากอ่ะ ก็ยังไม่มีการตั้งข้อกล่าวหาหรือตั้งอะไรทั้งสิ้นก็ พี่กลับได้เลยครับพี่เอกลับได้เลยครับอะไรเงี้ย ผมก็เลยให้ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนของผมไว้กับเบอร์โทรศัพท์ว่าถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเนี่ยก็ให้โทรหาพี่ นะครับ
ณตอนนั้นคือทางตำรวจก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้ตั้งคดีอะไรกับพี่เลยพี่ไม่ได้เซ็น
ไม่มีไม่มีไม่มีอย่างข่าวที่ออกมาบอกว่าพี่เอโดนตำรวจรวบพี่เอโดนอะไรเงี้ยไม่มี นะครับไม่มีนะครับ
หลังจากนั้นทาง
ไม่มี
จาก
ฝั่งนู้นมีติดต่อเข้ามาหรือว่ายังไงบ้างไหมคะทางฝั่งนักศึกษาหลังจากจบกันไปแล้วเขามีติดต่อเข้ามาเพื่อพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อะไรนะครับ ไม่มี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 อะไรทั้งสิ้นเลยเพราะตอนนี้พอเป็นเรื่องขบวนการทางกฎหมายแล้วพี่ก็จะให้ทางพี่ทนายเขาเนี่ยเป็นคนจัดการแล้วพี่ก็จะเป็นคน ไปดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้ action อะไรต่างๆมันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะมันก็ยังเหมือนเดิม นะครับ
คือเรายังไม่ได้โดนฟ้องข้อกล่าวหาอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ยังไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ตอนนี้ตำรวจจะไม่ได้มีหมายเรียกพี่
เขาได้แจ้งความไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับไปเช็คได้เลยไปเช็คที่สน.แสนแสบครับว่าของพี่
เอเลยทั้งสิ้น การตั้งข้อกล่าวหาอะไร
ไม่มีครับ
บันทึกประจำวัน
ก็สอนแสนแสบแสนแสบ
อะไรนะแสนสุขแสนสุข
ส่งแสนส่งแสนส่ง
แสนสุข
แสนแสบ
อะไรเงี้ย
การตั้งข้อกล่าวหาจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่มีใช่ไหม
มันต้องมีลงบันทึกประจำวันอะไรไหมคะตรงนั้น
ลงบันทึกประจำวันมีนะครับแต่การตั้งข้อกล่าวหาเนี่ยมันยังไม่มีว่าเพราะทางพี่ตำรวจเขาก็เปิดบุ๊กเหมือนกันนะ กูจะตั้งข้อหามึงยังไงดีวะ คือมันก็ไม่มีอ่ะมันไม่มีอะไรที่มันเข้าข่ายคือก็อายุเกิน20เขา23 24กันแล้วแล้วก็ มันเป็นการให้ปากคำอย่างเดียวเลย มันไม่มี พยานหรือไม่มีอะไรที่แบบว่าที่มันมาก็เลยไอเนี้ยต้องใช้ระยะเวลาทั้งนี้ทั้งนั้นทางตำรวจเขาก็เลย ให้ไปตรวจร่างกาย ไอการตรวจร่างกายเนี่ยมันก็ใช้เวลาก็ประมาณสัก20วัน30วันก็แล้วแต่กว่า paper จะมากว่าอะไรจะเสร็จกว่าลงความเห็นว่าจริงหรือไม่แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าตกลงจะมีการสั่งฟ้องหรือเปล่าหรือว่ามีการตั้งข้อหาอะไรหรือเปล่าซึ่งตรงนั้นน่ะพี่ไม่เป็นไรอยู่แล้วก็พี่ให้ทางพี่ทนายเขาเป็น คนดูแลตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย
ทางฝั่งผู้เสียหายแล้วครับ
เนี่ยคือ อะไรนะครับ
ทางฝั่งผู้เสียหายหมายทางฝั่งนักศึกษา
ครับ
ได้มีการติดต่อพี่เอมาแบบว่าโดยตรงมาไหมครับ
ยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าตอนนี้คือก็ให้ทางพี่เขาเป็นคนดูแลตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วกับในห้องที่อยู่นี่คือแค่3 ถึง 5 นาทีอะค่ะ
ครับครับประมาณ5นาที
แต่ว่าคือทางน้องเขาบอกว่าอยู่ค่อนข้างนาน
ประมาณ5นาทีไม่เกิน10นาทีอะครับไม่เกิน10นาทีแต่ทีเนี้ยมันมีข้อคิดให้พี่ได้2อย่าง กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับอันนี้คือความคิดเห็นของพี่เองนะไม่ได้มีใครเข้ามาเกี่ยวข้องคือความรู้สึกของพี่เองอะว่าโอเคผู้หญิงที่เขาทำอย่างนี้เพราะว่าแฟนเขาเข้ามาโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรอย่างนี้อยู่ก็ต้อง protect ตัวเองเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวแฟนจะต้องมีเรื่องกับแฟนหรืออาจจะโดนแฟนอ่วมมางานเนี้ยถ้าเกิดว่าไปอะไรเงี้ยก็ต้องโยนมาทางพี่ทั้งหมดเลยอะอะไรที่มันไม่ดีอะมันต้องโยนมาทางนี้อยู่แล้วสอง อันนี้ผมพี่ก็มองได้เหมือนกันนะว่ามัน set up หรือเปล่า
จัดฉาก
พ่อไอ้นี่คือไม่ต้องไปคิดอะไรนี่คือความคิดผมเองนะแต่ว่าไอ้นี่ก็เดี๋ยวผมพูดไปเดี๋ยวอาจจะไปพาดพิงใครเดี๋ยวมันจะไม่ดีอีกแต่ว่ามันก็ทำให้พี่คิดได้นะเพราะว่าทุกอย่างมันแบบว่า แหมเหมือนเขียนบทมาเลยว่ะมันทำไมมึงออกทางนั้นมึงรู้ได้ไงว่าไอ้ซิกพามเขาจะออกทางนั้นอะไรเงี้ยและในกรณีที่เขาบอกว่าพี่โดนรวบโดนอะไรไอ้นั้นไม่มีเลยนะครับแล้วก็พี่มาโดนไล่ล่า จริงๆอ่ะถ้าพี่เห็นแก่ตัวอีกนิดนึงนะพี่จะทำอย่างที่บอกอะว่าพี่ปิดโทรศัพท์แล้วพี่ไม่กลับมา แต่ ถ้าเกิดว่า คุณพาม เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีปืนหรือเกิดโดนยิงตายเนี่ยพี่เป็นตาบาปไปตลอดชีวิตเลยนะ ถูกปะว่าพี่ไม่กลับไปช่วยเขาอะไรเงี้ย
ณตอนนี้พี่เอกับพี่คุณพามได้คุยกันบ้างไหม
ถ้าเขา
ช่วงนี้คุณพามเขาเหมือนแบบ เหมือนไม่รู้นะติดต่อไม่ได้ผมก็ติดต่อเขาไม่ได้นะครับตอนนี้
ถ้าเขาไม่ได้แจ้งกับแจ้งข้อหาพี่อีกเนี่ยพี่แบบคิดจะฟ้องเขากลับเลยไหมครับว่าแบบเฮ้ยเขา
ไม่ ไม่อะครับเราตรงนี้เดี๋ยวพี่ให้ทางพี่เขาดูให้ดีกว่านะเพราะว่าบางทีอะถ้าใจพี่อะนะพี่อะ พี่อะอยากจะแบบ พูดให้หมดเลยอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะแต่บางทีเนี่ยมันจะเสียรูปไง
แต่ทั้งหมด
จริงๆอะพี่อยากพูดมากเลยนะอะไรเงี้ย
อย่างตอนนี้กระบวนการมันต้องรออะไรยังไงต่อไป
อย่างเงี้ยเดี๋ยวแต่เดี๋ยวถามพี่ก่อนนะ
กระบวนการนะครับใน ประเด็นแรกต้องเรียนสถานภาพของทางคดีก่อนนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ย ตัว พี่เอหรือคุณเอกับคุณพรามเนี่ยยังไม่ได้ตกอยู่ในฐานะเป็นผู้ต้องหานะครับเพราะว่า พนักงานสอบสวนเนี่ยก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อนนะครับว่าเรื่องที่ ฝ่ายผู้เสียหายมาแจ้งความที่สถานีตำรวจเนี่ยมีมูลความจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม
พี่เอค่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่ยืนยันไหมคะว่าไม่ได้มีการพาดพิงถึงหนังเรื่องเสียงสยอง
ก็เลยต้องรอตรงนี้ ใช่มีบางคนถามพี่ว่าเป็นการโปรโมทหนังหรือเปล่าพี่ว่าไม่ใช่มั้งใครจะมาอย่างพี่มันผมว่ามันไม่
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราก็ได้ชี้แจงกับน้องชัดเจนใช่ไหมคะว่าไม่ใช่เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยบางส่วนเนี่ยที่พี่ไม่อยู่เนี่ยพี่ก็ไม่กล้าพูดนะเพราะบางทีบางส่วนตรงเนี้ยคือคุณพานเป็นคนตกลงเป็นคนดีลเป็นคน ติดต่อทางน้องๆมาซึ่งพี่ไม่รู้ตรงนี้เพราะเดี๋ยวพี่พูดไปเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเอ้ยพี่พูดเข้าข้างคือที่พี่พูดทั้งหมดเนี่ยคืออันไหนที่พี่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเนี่ยคืออันนั้นแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยบางทีพี่ก็ไม่รู้ เพราะเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวมันก็กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอย่างที่ข่าวที่ออกมาว่าโอ้โหพี่เอโดนรวบพี่เอโดนไล่ล่าอะไรเงี้ยคือไม่อะที่แล้วพี่รู้เลยนะว่าไอการที่พี่กลับมาช่วยตาพามเนี่ยหรือกลับมาหาตาพามเนี่ยว่ามันจะเกิดอะไรกับชีวิตพี่อะพี่รู้มากเลยอะพี่รู้เลยอะแต่ว่า มันต้องกลับมาคือผมมองเป็นช็อตรู้เลยว่าเดี๋ยวกลับมาปุ๊บถ้าเป็นตำรวจแล้วปุ๊บมันจะต้องมีข่าวมันจะต้องมีอะไรซึ่ง บ้านพี่บึ้มแน่ บ้านบึ้มแน่นอนอะแต่ว่า กำลังใจจากภรรยาพี่เนี่ยเขาบอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดน่ะ ความจริงมันก็คือความจริงถ้าเกิดพี่เอทำจริงพี่เอก็ต้องพูดไปตามความจริงเพราะว่าถ้าเกิดพูดไม่หมดเนี่ยหรือพูดแบบอ้ำอ้ำอึ้งเนี่ยมันจะทำให้คิดได้หลายแบบแต่เนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยออกมาจากปากพี่โดยตรงแล้วก็พี่ก็บอกว่าพี่ก็เป็นสุภาพบุรุษพอนะครับว่าอะไรคืออะไรอะไรเกิดก็คือเกิดอะไรไม่ได้เกิดก็คือไม่ได้เกิดนะครับแล้วก็สามารถเอาการพูดของพี่เนี่ยเอาไปเป็นหลักฐานในการก็แล้วแต่เลยแต่นี่พี่พูดความจริงทั้งหมดนะครับวันนี้ว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่เอครับคือตอนเนี้ยคนในสังคมอะค่อนข้างจะเชื่ออีกฝั่งหนึ่งมากกว่า
คือด้วย
พี่เออยากจะพูดอะไรกับคนในสังคมนี้
ไม่บางทีเนี่ยคือก่อนหน้าเนี่ยคือการเสพข่าวหรือการฟังข่าวจากทางเนี้ยคือฟังอยู่ด้านเดียวหมดเลยนะ เนี่ยพี่เป็นครั้งแรกเลยนี่เป็นครั้งแรกที่พี่ออกมาพูดว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นมันคืออะไรนะครับแต่ทีเนี้ยบางทีเราก็เข้าใจอะว่าน้องเขาเป็นนักศึกษาน้องเขาเป็นผู้หญิงเราก็ไม่อยากจะไปพาดพิงแต่บางเรื่องเนี่ยถ้าไม่พาดพิงหรือถ้าไม่กล่าวถึงเนี่ยมันไม่ได้เพราะมันจะทำให้พี่เนี่ยดูแย่มากเลยอะแต่พี่ถึงต้องออกมา protect ตัวเองเหมือนกันนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆมันคืออะไรซึ่งบางทีอย่างน้องที่น้องเขาสัมภาษณ์ออกมาเนี่ยคือมัน ก็จริงนะแต่บางทีเขาพูดไม่หมดอ่ะ คือพี่ค่อยมาเติมช่องว่างให้เขาที่เขาไม่พูดอ่ะเพราะว่าอันไหนที่เขาทำแล้วเขาดูไม่ดีเขาก็ต้องไม่พูดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พี่อ่ะจะมาคอยเติมไอ้ที่มันแบงค์ไปอะไรที่มันหายไปอะไรเงี้ยว่าจริงๆมันคืออย่างนี้มันก็ทำให้มองได้อีกแบบหนึ่งเลยนะเหมือนประโยคคำถามหรือประโยคบอกเล่าอะไรสักอย่างคุณขาดตัวนี้ไปตัวความหมายเปลี่ยนเลยนะ เนี่ยบางทีพี่ก็เลยต้องออกมาพูดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เหตุการณ์นี้ส่งผลต่อครอบครัวพี่อะไรยังไงบ้าง
มันส่งผลอยู่แล้วล่ะครับแน่นอนแต่ว่า กล้าทำก็ต้องกล้ารับอะนะครับไอ้เรื่องทางบ้านพี่ไม่เป็นไรพี่เคลียร์เอง แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาสังคม พี่ต้องเคลียร์ตัวเองเพราะว่าถ้าเกิดว่าออกไป แล้วก็เป็นอย่างที่โดนกล่าวหาเนี่ยพี่จะยืนอยู่ในนี้ไม่ได้แล้ว นะครับเพราะว่า
บางก็ว่า
พี่ครับ
คือมันก็มีกระแสว่าเออเล่นเป็นบทร้ายตัวจริงก็เป็นแบบนั้นอะพี่รู้สึกยังไง
ก็นั่นแหละคนไม่รู้จักพี่เอาคนที่เคยรู้จักพี่ดีกว่าคือก็จะรู้นะว่าพี่นิสัยยังไงอะและอีกอย่างคือสมัยเนี้ยคุณน่าจะแยกแยะออกแล้วนะครับว่าไอ้บทบาทที่เราเล่นในละครหรือในหนังอะไรก็แล้วแต่นั่นน่ะคือตัวละครที่เราสวมบทบาทที่เล่นเป็นเขาแต่ตัวจริงๆพี่เนี่ยเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยโอเคอาจจะเป็นคนโผงผางหน่อยแต่พี่เป็นคนพูดตรงแล้วก็ลูกผู้ชายพอนะแล้วก็อีกอย่างที่อยากจะฝากไว้นะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่ากันตามกระบวนการกฎหมายอะไรทั้งหมดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าพี่ผิดจริงเนี่ยพี่ก็ยอมรับเลยนะครับว่าพี่ทำผิดแล้วก็ยอมรับอย่างลูกผู้ชายเลยว่าเราผิดอะไรตรงนี้นะฮะแต่ตรงนี้ต้องให้กระบวนการกฎหมายเขาเป็นคนตัดสินเอาเองแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงครับ
ครับ
เหรอ
โอเคนะ
ตอนที่ไปแจ้งความเนี่ยนักศึกษาตกลงเขาแจ้งกันกี่คนห้าคนอย่างที่เป็นข่าว
นะ
หรือว่าสองน้องสองคนนั้น
ก็มีมาสมทบนะเพราะเหมือนเขาเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะเหมือนเขาเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะ นะเขาก็มาสมทบกันอ่ะก็เข้าใจอ่ะก็พวกเดียวกันอ่ะมันก็ต้องโอเคกันอ่ะก็เข้าใจน้องเขาอ่ะ พี่ก็เข้าใจแล้วพี่ก็เข้าใจแฟนเขานะเพราะถ้าเกิดพี่เป็นแฟนเขาอ่ะไอ้นี่มันยังดีนะมันไม่ทำอะไรไอ้พามเลยอ่ะโอ้ยเป็นพี่ไอ้พามตายจริง อะไรเงี้ยคือเข้าใจนะคือคนอยู่ในสถานการณ์หรืออยู่ในเหตุตรงนั้นเนี่ยมันก็ต้องคิดได้อยู่แล้วล่ะว่า มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้พี่เองก็ต้องกราบขอโทษเลยนะครับกราบขอโทษกับ ทุกท่านกับแฟนละครกับแฟนที่ติดตามผลงานพี่มาที่แบบ พี่เองก็แบบ ก็ผิดอะนะในผิดตรงนี้ก็คือทำให้ อาจจะดูด่างดูไม่ดีอะนะว่าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเป็นคนที่ มีภรรยาแล้วมีลูกแล้วแล้วก็มาทำตัวอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไอ้นั้นก็พี่ก็เป็นคนนะครับเป็นคนนะครับก็ต้องขอโทษด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ที่ผมต้องขอโทษแล้วก็ อะไรที่สุดก็คือภรรยาผมเองนี่แหละครับ
อย่างเมื่อกี้พี่บอยเขาบอกว่าอาจจะแบบมีบทร้าย ที่ลงแล้วก็ผลที่พามา
อืม
การเป็นผู้กำกับ
ก็ไอ้นั้นเราก็ต้องยอมรับสภาพอะนะในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันส่งผลคือมันไม่ได้ส่งผลแค่พี่อะบางทีมันเป็นภาพลักษณ์ของหนังของบริษัทก็เราต้องยอมรับอะครับในเมื่อเราทำแล้วอะครับแต่ว่าผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเกิด ความจริงมันก็คือความจริงอะอะไรผิดอะไรถูกอะ เราอาจจะผิดในส่วนของที่อย่างที่พี่บอกไปอะแต่ไอ้เรื่องเนี้ยรับรองพี่พูดเลยว่า พี่ไม่ผิดอะ พี่ไม่ผิดพี่มั่นใจ
โอเคนะ
ครับ
โอเคนะครับ
ครับ โอเคครับ
ไม่รู้เคลียร์หรือเปล่า
เคลียร์มากสุดยอด
เคลียร์ครับเคลียร์
เคลียร์ป่ะนะ
เคลียร์มาก
ครับ
เดี๋ยวผื่นมึงสารภาพอ่ะ
นี่แหละครับทั้งหมดเป็นอย่างนี้
แล้วพี่สงสารผมด้วย
ขอบคุณมากครับ